บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาฮ์วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ กาลร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอล อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก็ขอสลามพี่น้องนะครับ วันนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับหลังจากละหมาดซุบฮีนะครับ อากาศสดใสนะครับก็เป็นสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความประเสริฐแก่บรรดา มัคลุกนะครับทั้งหลาย นะครับวันนี้จะมานำเสนอนะครับหะดีษ ต้นหนึ่งนะครับเป็นหะดีษที่ ความประเสริฐนะครับความประเสริฐ เกี่ยวกับเรื่องของการเยี่ยมเยียนผู้ป่วย นะครับ การเยี่ยมเยียนผู้ป่วยนะครับเป็นสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเราในสถานะที่เป็นผู้ศรัทธา นะครับ เรา จำเป็นที่จะต้อง ให้ความสำคัญกับพี่น้องของเรานะครับใน ขณะที่เขาได้ป่วยลงนะครับ มีหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับส่งเสริม และก็มี ผลบุญนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ ประทานนะครับให้กับบรรดาผู้ที่ไปเยี่ยมเยียนผู้ป่วยนะครับหะดีษ จากท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า มามินรจุลินยะอูดุมะรีฎันมุมซิยาอิลลาคอรจะมะฮูซะบะอูนะอัลฟะมะละกิน นะครับ จากท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า ไม่มีชายผู้ใดนะครับที่ ได้ ออกไปเยี่ยมเยียนผู้ป่วยนะครับในยามเย็น เว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มาลาอิกัต เจ็ดหมื่นมาลาอิกัต นะครับ ไปพร้อมกับเขาด้วย เพื่ออะไรล่ะครับยัสตัฆฟิรูนะละฮูฮัตตายุสบิฮา นะเพื่อเป็นการอิสติฆฟารนะครับขอความ ขอความอาการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเขา นะครับตั้งแต่ตอนเย็นไปถึงตอนเช้า นะครับ นะ วะกานะฮูวะกานะละฮูคอรีฟุมฟินญันนะห์ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขามีสวนสวนหนึ่งนะครับซึ่งมีผลไม้รากไม้ มากมายนะครับในสวนสวรรค์ นะครับ วะมันอาตาฮูมุสบิฮาและใครก็ตามที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยในตอนเช้า คอรจะมะฮูซะบะอูนะอันฟะมาละกิน ยัสตัฆฟิรูนะละฮูฮัตตายุมซิยา นะครับอัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งมาลาอิกัตพร้อมไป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 พร้อมกับเขานะครับถึง เจ็ดหมื่นนะครับมาลาอิกัตทีเดียวนะครับ และอัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้เขานั้นได้รับ หนึ่งสวน นะครับในสวนสวรรค์นะครับซึ่งมี ผลไม้รากไม้มากมาย นะครับหะดีษตัวนี้สอนให้เรารู้ว่าการเยี่ยมเยียนผู้ป่วยนั้นนะครับเป็น เป็นความประเสริฐอย่างมหันต์นะครับ ดังนั้นใครที่รู้ว่าพี่น้องของเรากำลังป่วยนะครับให้เราไปเยี่ยมนะครับถ้าเราไปเยี่ยมไม่ได้เราก็โทรไปนะครับแล้วก็ไปขอดุอาให้กับผู้ป่วย นะครับ การขอดุอานั้นก็เราขอดุอาให้เขาได้ หายจากการป่วยนะครับ ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุมะยัชฟีกลาชิฟาอิลลาชิฟาอุกโอ้อัลลอฮ์นะครับให้ พี่น้องของเราคนนี้นะครับ ได้ รับการเยียวยาจากการ ป่วยของเขา นะครับฉะนั้นหวังว่าพี่น้อง ทุกท่านนะครับให้ความสำคัญกับการ เยี่ยมเยียนผู้ป่วยนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์.